แน่นอนนี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ ห้าพัน คำสำหรับวิดีโอ YouTube ในภาษาไทยเกี่ยวกับ รถถังรุ่นใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบห้า และราคา พร้อม intro สำหรับช่อง Motion Mode เริ่มต้นวิดีโอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motion Mode สาระความรู้ใหม่ด้านเทคโนโลยีอาวุธของไทยและต่างประเทศ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถถังยุคใหม่ของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีความทันสมัยแข็งแกร่งและมีขีดความสามารถที่ก้าวล้ำพร้อมรายละเอียดด้านเทคนิคฟังก์ชันการใช้งานและราคาประมาณการที่น่าจับตามอง รถถังรุ่นใหม่นี้จะเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยไปในทิศทางใด มารับชมไปพร้อมกันเลย ประเทศไทยมีแผนพัฒนากำลังรบทางบกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมากองทัพบกไทยได้ปรับกลยุทธ์ด้านการจัดหาและพัฒนารถถังให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น หนึ่งในไฮไลท์ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า คือการเปิดตัวรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า ทวารวดี ศูนย์ห้า หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า ดีวราวาติ ศูนย์ห้า เอ็ม บี ที ซึ่งเป็นผลผลิตจากความร่วมมือระหว่างโรงงานอุตสาหกรรมทางทหารในประเทศ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากพันธมิตรระหว่างประเทศในแถบยุโรป รถถังทวารวดี ศูนย์ห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านการรุกการป้องกันและการสนับสนุนทางยุทธวิธีมีการใช้วัสดุคอมโพสิตชนิดใหม่ที่เบากว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมถึง สอง เท่า ตัวถังภายนอกป้องกันการเจาะจากหัวรบพลังระเบิด ฮีท ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในระยะประชิด มาพูดถึงระบบอาวุธของรถถังรุ่นใหม่นี้ ปืนหลักที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าของตัวรถถังคือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบเรียบลำกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจากระบบควบคุมดิจิทัลที่ผลิตภายในประเทศ ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ Kinetic Energy ได้ถึงระยะ สี่พัน เมตร ด้วยความเร็วต้น หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ต่อวินาที รวมถึงยังสามารถยิงจรวดนำวิถีแบบลำกล้องร่วม Gun Launch เอ ที จี เอ็ม ได้อีกด้วยทำให้สามารถตอบโต้เป้าหมายทั้งในระยะใกล้และไกลได้อย่างครบถ้วน ส่วนอาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนหมุนอัตโนมัติแบบควบคุมระยะไกล อาร์ ซี ดับเบิลยู เอส ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถป้องกันตัวเองในสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้ โดยไม่จำเป็นต้องโผล่ตัวออกจากตัวรถ ระบบควบคุมการยิงของทวารวดี ศูนย์ห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของรถถังรุ่นนี้ ด้วยการติดตั้งระบบกล้องตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ เอ ไอ Assisted Fire Control System เอ ไอ เอฟ ซี เอส ที่สามารถประเมินระยะความเร็วและทิศทางของเป้าหมายเพื่อช่วยคำนวณการยิงอย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในส่วนของเครื่องยนต์รถถังทวารวดี ศูนย์ห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่แบบ วี สิบสอง ความจุ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติ แปด สปีดที่ช่วยให้รถสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางออฟโรด พร้อมระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่แตกต่างกันได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากนี้ทวารวดี ศูนย์ห้า ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวขั้นสูงเช่น Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดหรือกระสุนที่ยิงเข้ามาด้วยความเร็วสูงก่อนจะถึงตัวรถได้ รวมถึงระบบ Laser Warning Receiver ที่สามารถเตือนลูกเรือเมื่อมีการเล็งเลเซอร์มายังตัวรถ ทำให้สามารถตอบสนองได้ทันท่วงที ภายในตัวรถยังมีระบบปรับอากาศแบบใหม่ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศร้อนของไทย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันพร้อมระบบสื่อสารดิจิทัลที่สามารถสื่อสารกับหน่วยรบอื่นๆแบบเรียลไทม์รวมถึงระบบเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถประเมินสถานการณ์ในระยะไกลได้แม่นยำยิ่งขึ้น ในด้านการผลิตกองทัพบกไทยวางแผนจะผลิตทวารวดี ศูนย์ห้า จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คันภายในระยะเวลา ห้า ปี โดยมีการแบ่งเฟสการผลิตออกเป็น สาม ระยะเริ่มต้นที่การประกอบขั้นต้นโดยโรงงานในประเทศ และพัฒนาไปสู่การผลิตชิ้นส่วนในประเทศให้ได้เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างงานในประเทศแล้ว ยังลดการพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้อีกด้วย มาถึงจุดสำคัญที่หลายคนสงสัยราคาประมาณการของรถถังทวารวดี ศูนย์ห้า อยู่ที่คันละ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทย หรือประมาณ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อคัน ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถถังหลักของประเทศพัฒนาแล้ว แต่เมื่อเทียบกับขีดความสามารถ ระบบอาวุธและการรองรับยุทธวิธีใหม่ๆ ถือว่าคุ้มค่ากับงบประมาณในการจัดหา ในระยะยาวยังมีแผนการอัปเกรดเพิ่มเติมอีก เช่น การติดตั้งระบบไร้คนขับในอนาคตเพื่อใช้ในภารกิจอันตราย รวมถึงการเชื่อมต่อกับระบบสงครามเครือข่ายเพื่อสร้างสนามรบดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ กองทัพบกไทยยังวางแผนจะจัดตั้งศูนย์ฝึกจำลองสำหรับรถถังทวารวดี ศูนย์ห้า โดยใช้เทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ อาร์ ในการฝึกอบรมเพื่อให้ลูกเรือสามารถเรียนรู้การใช้งาน การบำรุงรักษาและการรบในสถานการณ์ต่างๆได้เสมือนจริง ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการฝึกในสนามจริง และเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ให้กับทหารไทยรุ่นใหม่ ในด้านการส่งออกกรมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของรถถังรุ่นนี้ และอยู่ในระหว่างการเจรจากับหลายประเทศในอาเซียน เช่นลาวกัมพูชาและเมียนมาที่แสดงความสนใจจะจัดหารถถังรุ่นนี้เข้าสู่ประจำการในอนาคตอันไกล ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของไทย ทวารวดี ศูนย์ห้า ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และความสามารถในการป้องกันตนเองของไทยในอนาคต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Motion Mode เพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธของไทยและทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จบวิดีโอ หากต้องการให้ฉันแบ่งสคริปต์ออกเป็นตอนหรือเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละระบบ เช่นระบบ เอ ไอ การฝึกนักขับ หรือเปรียบเทียบกับรถถังประเทศอื่น บอกได้เลยครับ